ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ วันหยุดแบบนี้เช่นเคยนะครับเจอกันประจำกับรายการหุ้นการบ้านรายสัปดาห์นั่นเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นการรวบยอดนะครับเดือนพฤษภาเลย2สัปดาห์เพราะว่าอะไรเพราะว่า ต้นเดือนของพฤษภาเนี่ยถือว่าวันเทรดค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่ามันหยุดเยอะ ทีนี้ก็เลยขอรวบยอดไปสัปดาห์ต่อไปเลยทีเดียวนะ ก่อนจะไปเริ่มนะครับก็เช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ทั้งมาคอมเมนต์นะครับแล้วก็มากดไลค์ให้อันนี้ขอบคุณมากๆเลยถ้าแชร์ให้ด้วยจะดีมากนะครับตอนนี้อยากจะถึง 1,000 Subscribe แล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆขอบคุณมากเลยครับ ขออัปเดตนะครับในส่วนของเซตเนาะว่าเป็นยังไงนะครับภาพรวมของเซตตอนนี้นะครับก็ถือว่าย่อลงมาอย่างที่เราเห็นเนาะหลุดลงมา 1,667 แต่นะครับในหุ้นการบ้านรายสัปดาห์เนี่ยเราจะอัปเดตนะว่าใน3กลุ่มเป็นยังไงนะครับทั้ง MAI เซต50แล้วก็เซตธรรมดา ตอนนี้จะเห็นว่าภาพเหมือนกันมาก ดูสิ เหมือนไหม ภาพเหมือนกันเลยนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างคือนะครับในเซต50เนี่ยย่อลงหนักกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา เพราะตอนนี้นะครับ กองทุนนะครับพยายามปล่อยตัวเซต50ออกมาเนาะทำให้เขาพยายามย่อแล้วก็กลับไปซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าจะกลับไปซื้อตอนไหนแต่ถ้าเรามองนะครับในกราฟเส้นนี้นี่จะเห็นนะครับว่ามันเคยเป็นโลเก่าก่อนหน้านี้ของเส้น50แล้วมันก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับดังนั้นตรงนี้ถือว่ามีโอกาสที่จะเด้งสวนกลับขึ้นไปนะ ดังนั้นก็ให้ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับในเซ็ต50แต่ว่า นิดนึงตรงที่เซ็ต50ราคามันจะค่อนข้างสูงเนาะมันทำให้บางคนเนี่ยเก็บหุ้นได้ไม่เยอะนะครับก็ลองไปดูแล้วกันว่าตัวไหนที่ในเซ็ต50เนี่ยราคาที่มันย่อลงมาก็ลองไปเล่นดูเนาะแต่กลุ่ม MAI ครับ เป็นกลุ่มที่ถามว่าขึ้นมาได้โอเคไหมตอบเลยว่าโอเคแต่ตอนนี้ราคาของ MAI เนี่ยจะเห็นว่าเขามาชนไฮเดิมของเขาแล้วนะครับแล้วก็มีการย่อมาเลยมองว่าตอนนี้หุ้นตัวเล็กนะต่อให้มันขยับแรงแค่ไหนอ่ะมันก็จะมีโอกาสย่อลงมาดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังนะครับในกลุ่มนี้เนาะช่วงนี้ดอกเบี้ยก็ขึ้นนะครับค่าเงินบาทก็อ่อนค่า มีอะไรอีกน้ำมันดิบก็ขึ้น ทองคำลดคือ ไม่ค่อยดีนะครับบ่งบอกถึงการถดถอยของตัวเลขทางเศรษฐกิจเนาะ ดังนั้นก็ระมัดระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับ พั่มมายาวแล้วทีนี้ไปดูในส่วนของหุ้นก่อนว่าแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับตัวแรกนะ เดี๋ยวให้ไปดูในวีคก่อนนะครับตัววีคสำหรับตัว PJW PJW เนี่ยเราลุยกันมาตั้งแต่เดือนต้นเดือนมีนาถูกไหมและตอนนี้มันก็ย่อลงมาในแนวรับนะครับ3จุดตรงประมาณ 4.38 ของเราที่เราให้ไว้ก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเขายังไม่หลุดในโล เขายังไม่หลุดใน stop loss ที่เราตั้งไว้ทั้งที่แท่งไส้เนี้ย บางคนก็ไม่เอามานับนะแต่สำหรับมาร์คเอามานับนะครับเพราะว่ามันคือคลื่นลูกเนี้ย ทีเนี้ยพอไปดู time frame ย่อยนะครับก็จะเห็นว่าอ่ะ PJW เนี่ยย่อลงมาค่อนข้างเยอะนะเหตุผลที่ PJW ย่อลงมาเยอะแบบนี้มันมีอิทธิพลครับเพราะว่าตัวหุ้นเขาอ่ะมีปัญหาเรื่องการผลิตนะครับอาจจะผลิตไม่ได้ตามเป้าหมายที่เขากำหนดเนาะ แล้วก็ในส่วนของ ไอ้พลาสติกที่ทำเกี่ยวกับพวกน้ำมันเครื่องอ่ะมัน รายการผลิตแล้วก็ยอดขายมันลดลงนะครับแต่ที่จะมาช่วยใน PJW เนี่ยก็คือพวกเกี่ยวกับการแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำยา ฟู้ดเกตน้ำยาทำความสะอาดหรือว่าแม้กระทั่งพวกขวด แอลกอฮอล์ต่างๆนะครับอันนี้จะมาช่วยในส่วนของเขามันเลยทำให้ราคามันปรับตัวลงเพราะว่านักลงทุนหลายคนคาดการณ์นะครับว่ามันจะย่อเนาะแต่สำหรับมาร์กเนี่ยมาร์กมองว่ามันก็ยังดีนะครับ <laughs> ดีกว่ามันหลุด stop loss ลงไปเนาะ เราก็ยังวางแผนได้สำหรับตัวนี้มาร์กยังให้ไปต่อนะ ยังให้ไปต่อนะครับในสัปดาห์นี้เพราะว่าราคาตอนนี้มันปรับย่อลงมาเนาะแต่ถ้ามันปุ๊บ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 ขึ้นไปแบบนี้ เราก็อาจจะไม่ได้เล่นนะครับ ยังอยู่ในกรอบ2เหมือนเดิมนะยังอยู่ในกรอบ2เหมือนเดิมแล้วก็ภาพก็ยังเป็นกรอบใน sideway ขึ้นใหญ่นะครับดังนั้นเราก็มารับในโซนนี้แหละเนาะถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 35% ถ้าเทียบกับกรอบทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้RSI ตอนนี้แตะลงมา40แล้วก็ถ้าใครที่จะเตรียมไม้แรกตัวนี้ถือเป็นโอกาสนะครับ โอเคประมาณนี้ ไปต่อนะครับตัวต่อมาโอ้โหตัวนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะแบบที่ถือมาด้วยกันเนี่ยตั้งแต่เดือน เดี๋ยวนะมาร์กตีไว้อ๋อมาร์กตีไว้เดือนกุมภานะครับสำหรับตัวนี้ที่เข้ามาเนาะเราก็ติดตามกันมาเรื่อยๆสำหรับตัวนี้เราได้กันในโซนตั้งแต่10ประมาณ11บาท12บาทถูกไหมและตอนนี้มันขึ้นมาถึง 14.6 ถามว่าเราจะวางแผนยังไงกับเขานะครับก็ไปดู time frame week มันดีอยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่ามันหลุด กรอบเดิมขึ้นมาค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็มีการเคลียร์กรอบข้างบนด้วยแบบนี้มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับดังนั้นมามองจากภาพย่อยนะครับจะเห็นว่า แนวรับเนี่ยมาให้ไว้ที่ 13.9 ในโซนนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าในโซน 13.9 เนี่ยน่าจะเป็นโซนที่เหมาะ กับตัว RSI ตรงนี้มากที่สุดนะครับคิดว่าเพราะว่าถ้ามันย่อลงมาถึง 13.9 เนี่ย RSI มันจะย่อลงมาประมาณในแตะประมาณ 50-40 นะครับมาแตะเส้นเบสของเขาก็ถือว่าน่าสนใจแต่ stop loss รอบนี้ให้ไว้ที่ 13.4 นะครับถือว่าอาจจะไม่ได้ลึกมากมายนักเพราะว่าเท่าที่มองนะ1เลย นะครับจะเห็นว่าในส่วนของ การผลิตถังแก๊สเท่าที่มาเห็นนะมันลดลงนะครับในส่วนของบริษัทนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้บริโภคก็ลดลงเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าในการส่งออกไปยัง อเมริกาเหนือหรือว่าในโซนเอเชียก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็เหตุผลที่เขาดันมาถ้าใครที่ติดตามรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันมาบอกไปแล้วใช่ไหมว่าจะมาอัปเดตให้ฟังเพราะว่า ตรงนี้ครับ สินค้าคงเหลือของ SMPC เหลือค่อนข้างเยอะ ต้องพูดอย่างนี้เลย เหลือค่อนข้างเยอะ ถ้าตีเป็นมูลค่าก็หลายหลายหลายล้านอะ แล้วก็พอสินค้าคงเหลือเยอะ ค่าระวางเรือลดลงนะครับ การส่งออกของเขาอ่ะเขาก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ มันเลยทำให้ราคาของตัวเนี้ยดันขึ้นไปเนาะ เพราะว่าอิทธิพลของเขาหลักๆเนี่ยก็จะเป็นการค่าส่งอ่ะ ค่าขนส่ง ถ้าค่าขนส่งสูงรายได้ของเขาก็จะลดลงเช่นเดียวกัน ดังนั้น ก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ปันผลก็โอเคนะ 0.4 อ่ะ มาก็ได้ปันผลไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สัญญาณ RSI ตอนนี้แต่ 60 ยังไม่จังหวะที่ดี เดี๋ยวรอมันย่อแล้วไปลุยกันนะครับ โอเค ตัวต่อมา SC โอ้โห ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่ติดตาม SC มาบอกไปแล้วใช่ไหมว่าในช่วงที่เขาปันผลนะราคามันจะรูดลงมาค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันปันผลแรงมาก 0.2 นะครับ แล้วถ้าเราไปดูภาพก่อนหน้านี้ อ่ะ เห็นไหม คือภาพมันก็ภาพเดิมนะครับรูด เปิดมารูดฟุต และสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็จะออกเป็น sideway ตึ๊บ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 ดังนั้นตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ากรอบ stop loss เราเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับในคืนนี้ เนาะแนวรับตรงนี้มามองว่า 3.64 เป็นแนวรับที่น่าสนใจในแนวรับแรก เพราะว่าอะไร เพราะว่า stop loss ในรอบนี้ที่เราให้ไว้คือ 3.58 นะครับ เป็น stop loss ก่อนหน้านี้ในคืนนี้ แต่ทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย stop loss อ่ะมาอยากขอลองดูคลื่นในการ sideway ตรงนี้ก่อนนะครับขอดูภาพเนี้ย อยากเห็นภาพนี้ก่อน อยากรู้ว่าทรงเนี้ยมันจะเป็นทรงยังไงเนาะแต่ว่าที่ตีให้ 3.58 เนี่ย เพราะว่า 1 คือ ถ้าเรามองจากตัวลายที่เราตีไว้นะครับ จะเห็นว่ามันจะยืนในทรงนี้แหละ ก็เลยคาดการไว้ว่าน่าจะยืนประมาณนี้นะครับสำหรับ SC เนาะพอไปดู time frame week ก็จะเห็นได้ชัดว่า มันเป็นการ ถ้า time frame week นะ กรอบแท่งเนี้ยกรอบแท่งบนเนี่ย ถือว่าไม่ค่อยโอเคแล้วนะครับเขาก็จะมาเล่นกันในกรอบ 1 มารอกันในกรอบ1เนาะสำหรับตัว SC แต่ ถ้าถามถึงตัว SC นะครับ ไปดูในส่วนของ ตัว โครงการแล้วกันที่เขาทำสำเร็จไปนะครับ ทั้ง 13 โครงการเนาะเป็นบ้าน 80% เนี่ยก็ เอ้ยถือว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าบ้านแนวราบมันได้ ยังไงได้ประโยชน์จากตอนโควิด ก็แปลกเหมือนกันนะครับ คนไป ซื้อบ้านมากกว่าคอนโดนะ ตอนช่วงโควิดเนาะทำให้ถือว่าใช้ได้เลยบวกกับตัวเนี้ย เขามีการร่วมทุนกับตัว Zipmex เนาะมันก็เลยทำให้มามองว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเสียนี่หว่านะครับ เสียแค่ มันเป็นราคาตอนปันผลเนาะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเวลาหุ้นปันผลถึงรูด ทั้งที่หุ้นก็ดี นะครับ แต่ทำไมมันถึงสะท้อนภาพออกมาแบบนี้ ข้อดีนะครับก็คือเขาคืนผลประโยชน์ให้กับคนที่ถือหุ้นเนาะทำให้คนที่ถือหุ้นเนี่ยมั่นใจว่า ว่าเขาได้รับผลประโยชน์ไปด้วยไม่ใช่แค่การขายหุ้น ถูกไหม มันก็เลยทำให้คนที่ถือหุ้นเนี่ยเขาพยายามถือเพื่อเอาเงินปันผลตรงนี้นะครับแต่บางคนเนี่ยที่เขาแบบเล่นเก็งกำไร พอจะถึงวันปันผลเนี่ยเขาก็จะขายออกไปก่อนนะครับมันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมันลูดลงมาขนาดนี้เนาะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะในความรู้สึกมากนะสำหรับการปันผลแบบนี้นะครับตอนนี้RSIย่อลงมาแล้วถือว่าเป็นแนวรับที่น่าสนใจในกรอบแรก ใครที่ชอบหุ้นปันผลเตรียมลุยได้เลยครับผม ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว AMATA เนาะ AMATA เนี่ยให้แนวรับไว้ที่ 21.7 นะครับแล้วก็ stop loss 21 บาทแนวต้าน 23 บาทก็จะเล่นกันในกรอบนี้เนาะเพราะว่ากรอบ 2 เหมือนจะไปแต่ไม่ไปนะครับ ล่ะเราถือกันมาเนี่ยเราเล่นกันมารอบแรกเนี่ยตั้งแต่พฤศจิกาเนี่ยตีลูกศรไว้นะครับก็กราฟเนี่ยยังมองว่าถือว่าโอเคนะถ้าดูปรับจากภาพใหญ่ นะครับเนี่ยมาได้ไกลแล้วแหละ AMATA เนี่ยตั้งแต่10กว่าบาทขึ้นมาเนี่ยนะครับดังนั้นตอนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัว AMATA การดำเนินธุรกิจไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยนะครับถึงแม้นะครับในจีนจะล็อกดาวน์นะเขาก็กระทบแหละกับรายผลิตของนิคมเขาแต่ว่าในส่วนของประเทศไทยแล้วก็เวียดนามเนี่ยถือว่ายังส่งแล้วก็ใช้ได้เลยทีเดียว RSI ตอนนี้ครับยืนที่เส้น 50 นะครับยังไม่ใช่ มันอยู่ในช่วงก้ำกึ่งว่าจะขึ้นต่อหรือจะยังไงนะครับแต่ม้ามองว่าตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับดังนั้นก็ถือได้นั่นเองนะครับ AMATA ก็จะประมาณนี้เนาะไม่ได้มีอะไรหวือหวาแต่ให้ไปต่อครับผม ตัวต่อมา TOG ว้าวว้าวนะครับ อย่างที่บอกนะ TOG เนี่ย ย่อลงมาไม่หลุด stop loss เราแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ยืนกลับขึ้นไปอีกเนี่ยไปยืนเนาะก็อาจจะมีคนยิ้มแบบมุมปากนะเล็กๆเพราะว่ามันปันผลมาให้แล้วถูกไหม ก็จะได้ตัวปันผลตรงนี้ไปเนาะแนวรับให้ไว้ที่เดิมนะครับ 9.4 เนาะเป็นแนวรับแรกที่เราสนใจไว้อยู่แล้วแหละส่วนแนวต้านเนี่ย 10.9 นะครับใครจะถือยาวถือได้ แต่สำหรับมาร์คเนี่ยเดี๋ยวมาร์คก็ดูตามแผนหน้างานอีกทีหนึ่งว่ามัน break เป็น big white ไหมถ้าไม่ big white ก็ไม่ว่ากันก็อาจจะ take profit ไปถ้าไปดู time frame week ครับจะเห็นว่าตอนนี้เหมือนมีการที่จะยืนทรงตัวเองขึ้นมานะสำหรับ TOG เนาะเพราะว่า TOG เนี่ย คือเอาตรงๆว่าถ้าค่าเงินบาท อ่อนค่าเขาจะเสียประโยชน์เพราะว่ากำไรของเขาจะลดลง นะครับ ดังนั้นตอนนี้เราก็ต้องมาลุ้นแหละว่า อัตราเงินบาทมันจะอ่อนแค่ไหนเนาะเพราะว่ามันมีการเพิ่มดอกเบี้ยถูกไหมแล้วก็มีการทำ QT คือหลายอย่างอ่ะ ดังนั้นมันอาจจะกระทบตรงนี้กับรายได้ที่จะออกใน quarter 3ของเขานะครับดังนั้นให้เราแบบ เตรียมใจไว้นิดนึงว่าวันที่ประกาศงบมันอาจจะมีการย่อแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ขาดทุนพูดเลยว่าไม่ขาดทุนกำไรค่อนข้างโอเคนะครับ ส่วนรายการผลิตของเขาเท่าที่ไปดูไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็สามารถส่งออกได้เว้นที่ ออสเตรียมั้งถ้าจำไม่ผิดที่มันมีปัญหาในการจัดส่ง นิดหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะ ก็ให้ไปต่อนะครับลองดูแล้วกันเนาะไปดู RSI ตอนนี้เตรียมนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่ออย่างแน่นอนน่าสนใจครับ อ่ะ ตัวต่อมา PTL นะครับสำหรับ PTL เนี่ยแนวรับให้ไว้ 24.5 นะครับ แล้วก็ย่ำอยู่หลายรอบเลยเพราะว่าตัว PTL เนี่ยเราถือกันมาตั้งแต่นู้นเลย ตั้งแต่มกรานะครับ ก็มาเรื่อยๆแหละไต่ๆมาเรื่อยๆเป็น sideway ไต่ๆมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็แนวรับอยู่ตรงนี้แหละ 24.5 นะครับ stop loss อยู่ที่ 23.5 แล้วก็แนวต้านมองไว้ที่ 26.75 นะครับ สำหรับตัวนี้ รูปแบบและกันรูปแบบของธุรกิจเนี่ยเขาจะเน้นไปที่พวกฟิล์มนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มันเอาไว้ ทำเป็นถุงอ่ะ เวลาเราซื้อพวกขนมนมเนยหรือว่าป้ายราคาจะเห็นไหมมันจะมีพลาสติกที่ห่อ เคลือบไว้จะเป็นตรงนั้นแหละเนาะ แต่ว่าในส่วนของพวก food กับ non-food ของเขาอ่ะเขารายการผลิตเขาจะเยอะหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของโรงงานพวกสายไฟฟิล์มติดกระจกพวกเนี้ยก็จะไม่ค่อยเยอะมากนะครับดังนั้น ตอนนี้ก็ถือว่า ราคาก็ทรงๆนะไม่ได้แบบขึ้นหรือลงมากมายนักแต่ว่าหนึ่งเนี่ยที่มันน่าสนใจสำหรับตัวนี้เพราะอะไรเพราะว่า มันมีคือบริษัทเขาทำวิจัยเกี่ยวกับ การลดต้นทุนแต่ว่า ยังไม่รู้ว่าจะใช้อะไรมาเป็นมาแทนในส่วนของตรงนี้เนาะแต่ว่าถือว่าน่าสนใจแล้วก็ค่าระวางเรือที่ลดลงเนี่ยทำให้เขาได้กำไรนะครับแต่ว่า <laughs> มันก็มีข้อแม้นิดนึงว่า ค่าระวางเรือมันสวิงถูกไหมมันไม่ได้แบบ ลงแล้วลงเลยอ่ะคือมันลงแป๊บนึงมันก็จะขึ้นพอมันขึ้นเขา ก็อาจจะเป็นจังหวะที่เขาส่งออกพอดีก็อาจจะเสียประโยชน์ไปก็ดูกันแล้วกันนะตอนนั้นนะครับแต่ถือว่า ยังทรงดีแล้วก็น่าสนใจแนวต้าน 26.75 นะครับ RSI ตอนนี้คิดว่าน่าจะอยู่กลางๆแหละเนาะเพราะว่าภาพมันเป็นไซด์เวย์เห็นไหมRSI ก็อยู่ประมาณนี้นะครับดังนั้นไม่ได้มีอะไรหวือหวาน่าสนใจก็เตรียมแนวรับแล้วกันนะครับ ไปต่อครับโอลิ สำหรับโอลิเนี่ยหรือว่า Origin นะครับ ตัว Origin เนี่ยแนวรับให้ไว้ที่โซนนี้นะครับ ชนเป๊ะๆเลยนะครับ11 บาท Stop Loss อยู่ที่ 10.3 ครับแนวต้านมองไว้ที่13 บาทไกลไหมโคตรไกลครับเพราะอะไรเพราะว่าOrigin เนี่ยถ้าให้ดูตอนที่ปันผลก่อนหน้านี้นะครับอาจจะย่อลงมาไม่ได้แรงมากนะแต่รอบนี้อาจจะแรงกว่ารอบที่แล้วเพราะอะไรเพราะว่า รอบนี้ Origin ปันผล 0.4 นะครับแล้วก็ปันผลในวันที่10วันที่ 9 ดังนั้นราคา 0.4 กับราคา 11 บาทเนี่ยคิดว่าน่าจะลงมาถึง 3 ถึง 5% อยู่ในโซนนี้ นะครับ แต่ตัว Origin เนี่ยม้ามองอันนี้แนวรับแรกที่ม้าสนใจเพราะว่า RSI ต่ำถูกไหมเดี๋ยวพอปันผลอีก RSI ก็จะต่ำลงไปอีกเนาะดังนั้นก็ยิ่งเป็นโอกาสที่ดีในการรับ นะครับดังนั้นแนวรับถัดไปเนี่ยมาร์คเตรียมไว้ในโซนนี้นะครับประมาณ 10.5 ตรงประมาณกรอบนี้เนาะ ก็หวังว่าอย่าหลุด 10.3 แล้วกันนะครับสำหรับตัว Origin ตัว Origin เนี่ย จะแตกต่างกับ SC ตรงที่ Origin เน้นเลยคอนโดหลักเป็นหลักเลยนะครับแต่ว่าปีนี้ปี 2022 เนี่ยเป็นปีที่เขา เปลี่ยนเว้ย มาเริ่มดูทางบ้านเดี่ยวกับบ้านแฝดมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้มีความน่าสนใจบวกกับ เขาพยายามที่จะลดต้นทุนในการขนส่งนะก็มีจับมือกับพวกกันJWD กันกุนคินพวกนี้เพื่อทำเกี่ยวกับพวกโลจิสติกด้วย แล้วก็ถ้าใครที่ติดตาม Origin มาจะรู้ว่าแผนธุรกิจของเขาค่อนข้างที่จะ มีความแบบน่าสนใจเกี่ยวกับพวก Metaverse นะครับที่เขาทำลงทุนเนาะ ทำแพลตฟอร์มต่างๆ เกี่ยวกับตัวเหรียญของเขาพวก digital asset ต่างๆเนี่ยมันก็มีความแบบ คือดึงดูดเข้าไปอีกนะดังนั้นแบบ ใครที่อยากรู้ลึกๆนะลองไปดูใน Opp Day ของตัว Origin ได้นะครับผู้บริหารเขาก็ออกมาพูดค่อนข้างที่จะแบบมีความน่าสนใจเลยถ้าดู Time Frame Week จะเห็นว่าตอนนี้ sideway ชัดมากนะครับกรอบนี้นะเอากรอบนี้ก่อนนะแต่กรอบนี้มัน up ขึ้นมาไกลแล้วแหละ <laughs> สำหรับตัว Origin นั่นเองนะครับ โอเค Origin ก็น่าจะประมาณนี้ เชื่อว่าหลายคนน่าจะชื่นชอบหุ้นอสังหาอ่ะ ไปต่อครับตัวต่อมาคือ Human นะครับหรือว่า Humanica นะครับสำหรับตัวนี้ก็ภาพก็ย่อลงมาพักฐานมามองว่ามีสิทธิ์ที่จะกลับขึ้นไปนะครับแต่ปันผลวันที่5ก็คือสัปดาห์หน้าด้วย สัปดาห์หน้ามีวันให้เทรดวันที่3นะถ้าไม่ทันเนี่ยก็คือ คุณเตรียมเลยเพราะวันที่5ก็ปันผลแล้วอะ เนาะดังนั้นก็ลองดูแนวรับเนี่ยให้ไว้ที่ 11.5 ครับ stop loss 10.8 แนวต้าน 13.2 ตัวนี้คิดว่าในช่วงปันผลน่ะคงไม่ได้ลึกมาก ภาพจะคล้ายๆของพวก Origin นะครับแต่มันจะมาลึกหลังจากปันผลเนาะเพราะว่า เขาดูจากคลื่นใหญ่อะมันจะเห็นว่า มันทำ low ตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวมันอาจจะทำ new low ตรงนี้เพื่อมารับกับกรอบนี้ นะครับดังนั้น ภาพตอนนี้ก็ให้เราลองดูแล้วก็ติดตามนะครับสำหรับตัว Humanica เนาะหรือว่า Human สำหรับ Humanica นะครับ ตัวธุรกิจเท่าที่ไปฟัง นะครับในวันที่เขาประชุมก็ไม่ได้มีอะไรที่เพิ่มเติมต้องพูดอย่างนี้นะครับเพราะว่าในตัวซอฟต์แวร์ที่ทำให้กับเกี่ยวกับงานบุคคลต่างๆที่เขาทำก็ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ แผนการทำธุรกิจเกี่ยวกับ wellness ให้กับพวกบริษัทนะ wellness คือพวกสวัสดิการทำแบบประกัน การดูแลพวกประกันการดูแล benefit ต่างๆของบริษัทอันเนี้ยเป็นแพลตฟอร์มที่เขาจะทำขึ้นมาใหม่เนาะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่แต่ว่าเขาจะทำในปีนี้นะครับดังนั้นเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าเป็นยังไง เนาะสำหรับตัว Humanica นะครับ ภาพ ถ้าดูจาก กราฟ week เนี่ยจะเห็นว่าคลื่นเนี้ยไม่ค่อยชัดนะครับยังไม่ชัดเดี๋ยวต้องรออีกสักหน่อย เนาะสำหรับ Humanica ตัวเนี้ยเราเพิ่งเอาเข้า favorite เองนะ ก็ลองดูนะครับ ไปต่อนะครับตัวต่อมาเนี่ยตัวเนี้ยยิ่งเพิ่งเข้ามาเลยเนี่ย RBF เนี่ย <laughs> เพิ่งออกมาเร็วๆนี้อ่ะสำหรับ RBF นะ ใครที่ได้แนวรับไปพร้อมกันก็หมายแรกนะครับ 16.7 เนาะ Stop Loss เนี่ยมองไว้ที่ 14.9 ครับแนวต้านมอง 19 บาททำไมมองแนวต้านไกลจังทั้งที่คลื่นใหญ่ down ซะขนาดนี้แล้วก็แต่มาร์กชอบการพักฐานเนี่ย ก็เลยเอามาติดสแกนนั่นเอง เนาะแล้วก็ปันผล 0.15 ถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับตัว RBF เหตุผลนะที่เขาปันผลออกมาน้อยเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่านะครับในส่วนของบริษัทเขาเอาไปทำ พวกรายการผลิต เพิ่มแล้วก็วิจัยเพิ่มนะครับเกี่ยวกับ เพราะว่า RBF เนี่ยเขาทำ raw mat ที่เป็นพวกชุดทอดนะครับหรือเขาเรียกว่า coating อ่ะเหมือนเรากินของ กินเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีพวก ผงปรุงรสอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยหรือว่าจะเป็นของทอดหรือขนมเบเกอรี่อะไรพวกนี้นะครับเขาจะทำในส่วนนี้แต่สิ่งที่ RBF มันดึงดูดมาก่อนหน้านี้เพราะอะไรในธีมกัญชาเนี่ยมาเด่นมากนะครับสำหรับตัวนี้ เนาะ แต่ปีนี้นะครับก็ในปีนี้กับปีหน้าเนี่ยเขาจะเริ่มทำวิจัยเกี่ยวกับ ไอตัวสารสกัดที่จะมาทำเป็นแทนตัวพวก การปลูกพวกธัญพืชนี่แหละเพื่อจะมาทำพวกนี้เพื่อลดต้นทุนนะครับดังนั้นก็มีความน่าสนใจ แต่การส่งออกไม่ได้กระทบอะไรนะครับค่าระวางเรือลดลงได้ผลประโยชน์เต็มๆก็ลองดูนะครับสำหรับ RBF ตอนนี้ก็ใกล้จะเชิดไปถึงเส้น70แล้วก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะรอเขายอดไอแซมประมาณ50ตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับตัว RBF นะครับเพราะว่าเขาจ่ายปันผลไปแล้วเรียบร้อย เพราะว่าปันผลเนี่ยไม่ได้รับนะครับมารับเอาวันต่อมาวันที่27อ่ะ ตัวนี้ Time Frame Week จะเห็นว่าพักฐานทรงคล้ายๆกับตัว PJW นะครับทรงคล้ายๆกันเนาะก็เดี๋ยวรอเขากลับตัวขึ้นไป เราก็ take profit กันประมาณนี้นะครับสำหรับ RBF อ่ะไปต่อ ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว Finansia ตัว Finansia เนี่ยหลายคนอาจจะแบบอู้ยังไงวะเนี่ยย่อซะแรงเชียนะครับ สำหรับตัว Finansia นะแนวรับเนี่ยมาร์คให้ไว้ที่ 5.4 เนาะเพราะว่าตอนที่ให้ไว้อะมาร์คยังไม่รู้ว่าการประชุมผู้ถือหุ้นวันที่ 29 ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะมีแผนนะครับในการ เปลี่ยน ถ้าเพื่อนๆจำได้นะว่า SCB ก่อนหน้านี้ เขามีการให้แลกหุ้น เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น SCBX ถูกไหมครับแล้วก็เอามาเข้าตลาด ตัว Finansia จะทำตามเหมือนกันนะครับตัว Finansia จะเปลี่ยนชื่อเป็น Finansia X นะครับแล้วก็ ตอนนี้เขาก็กำลังเสนอเพื่อเสนอแลกหุ้นนะครับแต่คนที่จะแลกต้องแลกถึง 70% หมายความว่าถ้า มีคนมาแลกจำนวนไม่ถึง 70% การเปิด SCBX จะไม่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นมันก็เลยทำให้ราคาเนี่ย พยายามลูดลงมาเนาะก็มาอยู่ใกล้ๆ stop loss แต่แบบนี้นะครับมามองว่า แผนนี้อาจจะต้องรอก่อนเนาะแต่ว่าที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับ แนวรับเนี่ยมามองว่าแนวรับนี้ถ้ามันย่อมาถึง 4.9 เป็นโอกาสที่ดีเพราะอะไรเพราะว่า เดี๋ยวตอนที่เขามีการแลกหุ้นเปลี่ยนหุ้นเนี่ย มันอาจจะมีการ dilute ของตัวหุ้นลงมาอีกค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้น ก็ให้เพื่อนๆนะครับที่จะเข้าเล่นตัวนี้ให้ระมัดระวังนะ เพราะว่าการที่มันเสีย ลงไปขนาดเนี้ย มันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มกับการเล่นเนาะแต่ถ้าใครที่จะถือเพื่อที่จะแลกหุ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าหุ้นเขาแลก1ต่อ1เหมือน SCB เลยนะ แล้วทำไมเขาถึงต้องเปิดเป็น Finansia X เขาบอกว่าเพื่อที่จะ สามารถทำให้บริษัทสามารถทำ พวก Digital Asset ได้หมายความว่าเทรดนะครับไม่ใช่การ ซื้อเหรียญนะ ไม่ใช่เหมืองนะครับแต่ว่าเป็นการเทรดนั่นเอง ดังนั้น เพื่อนๆก็ต้องลองดูเนาะว่าถ้าใครที่คุ้น Bitkub ทรงมันจะเหมือนกันเลย อ่ะ ว่าแล้วก็ไปเปิด ว่าแล้วก็ไปเปิด SCB ให้ดูนิดนึง นะครับ เนี่ย SCB เนี่ยวันที่ เขาประกาศนะครับช่วงเดือนกุมภาจะเห็นว่าราคาลูดเลยฟืดเห็นไหม อันนี้คือช่วงเขา tender offer ถูกไหมที่เสนอแลกหุ้นนะครับพอวันที่ SCB เปิดเป็น SCBX วันแรกดูสิ จาก90ลงมาขนาดเนี้ย แล้วในวันถัดมากลับมาตรงนี้เลยและตอนนี้กลับมายืนที่115แล้วนะครับเดี๋ยวมาเชื่อว่าอีกสักพักก็จะกลับไปยืนที่เดิมที่120เนาะเพราะว่าบริษัทเขามันไม่ได้มีผลกระทบอะไรแล้วก็ไม่มีผลลบอะไร ตัวธนาคารอะไรเขาก็ยังดำเนินการแถมเขาสามารถทำแพลตฟอร์มในการลงทุน digital asset ได้ด้วยดังนั้น ตัว Finansia ก็เลยมองว่าลักษณะจะคล้ายๆกันเนาะแผนเราจะเล่นแบบระมัดระวังนิดนึงนะดูก่อนดูทิศทางมันก่อนเนาะแต่ว่าเขาเสนอขายอย่างแน่นอนนะครับไปประชุมผู้ถือหุ้นมาก็ถือว่าน่าสนใจ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ หุ้นการบ้านรายสัปดาห์ของเรานั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับหุ้นการบ้านรายสัปดาห์มาถือว่าครบนะรอบนี้ถือว่าครบเครื่องนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันก็จะเป็นช่วงแบบเขาออกมาประกาศรายได้ออกมาประกาศอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะเข้าไปฟังนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะที่ได้เข้าไปฟัง ก็มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเคยมีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคน ก็ขอบคุณที่ทุกคนนะครับรับชมมาจนถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ